อุ้ยติดไฟอีกต่างหากติดไฟไม่พอไฟลุกค่ะไฟลุกของจีนนะคะ
วันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างกางเกงของ Workwear และกางเกงจีนแดงนะครับซึ่งเขาเคลมว่ากางเกงเขาเนี่ยกันไฟมาดามเชื่อไหมครับ
ตัวละ200กว่าบาทกันไฟเนี่ยนะ
นั่นดิครับ
โอ้โหผ้าตัวนี้เนี่ยไนลอนชัดๆอ่ะลองพิสูจน์ให้ลูกค้าดูเลยค่ะ
ต้องลองเลยครับ มันเริ่มแล้วครับมันเริ่มแล้ว มันเริ่มละลายแล้วครับกันไฟจริงๆด้วยกันยังไงเนี่ยนี่แค่สะเก็ดนะครับเนี่ย
ออกโดน
โอ
อุ้ยข้าด อุ้ยติดไฟอีกต่างหากติดไฟไม่พอไฟลุกค่ะไฟลุกของจีนนะคะไฟเย็นยังไม่ดับเลยยังไม่ถึง20วินาทีเลยกางเกงไหม้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะว้ายไม่พอเป็นยางยืดละลายอย่างนี้เลยอ่ะดูสิเป็นยางน้ำยางไหลเลยค่ะอันนี้โพลีเอสเตอร์ 100% มันเป็นยางทำมาจากพลาสติกค่ะเส้นด้ายพลาสติกเนี่ยนะคะดูได้เลยดูสิ เอาสองข้างมาประกบกันติดเป็นกาวเลยค่ะ
เป็นไงครับกันไฟนักหนานะครับ
กันไฟนักหนากันอะไรเนี่ยอ่ะตอนนี้เรามา
ขอดูของเวิร์ก
test ของโรมานอฟกันนะคะของ Workwear Thailand ผ้าที่มาดามคิดค้นแล้วก็วิจัยเพื่อให้กับประชาชนคนไทยแล้วก็ส่งออกด้วยนะคะงานตัวนี้ ของเราเราไม่เคยเคลมนะคะว่ากันสะเก็ดไฟแต่เรามาดูกันค่ะว่าของเราเนี่ยกันได้กี่วินาทีหรือกันไม่ได้เลยมาดูกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ผ่านไปแล้ว10กว่าวินาทีนะคะ
จะหมดแล้วครับ
มือมาดามร้อนแล้ว มันลุกมือมาดาม
โอ้โห
20 วินาทีผ่านไปโรมานอฟไม่เป็นอะไรเลยค่ะลูกค้าค่ะ ของแท้นะคะต้อง Workwear Thailand เท่านั้นค่ะ
เพราะฉะนั้น อยากได้เกณฑ์ทำงานต้องใส่ Workwear นะครับ
ใส่แล้ว work work workwear Thailand ใส่เลย work work workwear Thailand ไม่ว่าจะ